สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่องศุภกานต์ สมุนไพรนะครับ วันนี้ ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพร อีกหนึ่งชนิดนะครับ สมุนไพรชนิดนั้นก็คือ ใบหม่อนนั่นเองครับ หม่อนมีสองชนิดนะครับท่านผู้ชมครับ ไอ้ต้นที่ผมถ่ายให้ดูนี่ก็คือ ใบหม่อนที่ใช้กินผลนะครับ และอีกชนิดหนึ่งเป็น หม่อนที่ใช้เลี้ยงเลี้ยงไหมเลี้ยงตัวไหมครับ ลักษณะของต้นหม่อนนะครับ หม่อนที่ใช้กินผลต้นเขาจะสูงขึ้นมาได้ประมาณสองเมตรอย่างที่เห็นนะครับ สองสามเมตร เราแล้วก็โน้มกิ่งลงมาถ้าเราไม่ตัดนะครับ เนี่ยผมให้ดูใบครับ ใบก็จะเป็นลักษณะสักๆแบบนี้ครับ ส่วนที่ใช้เลี้ยงตัวไหมหม่อนเลี้ยงตัวไหม จะเป็นไม้พุ่มครับ สูงไม่ถึงหนึ่งเมตรครับ แต่ลักษณะใบเหมือนกันหมดเลยครับ แตกต่างที่แบบ ใบจะเล็กกว่านี้นิดนึงครับอันนี้มัน หม่อนที่ใช้กิน ลูกนี้ใบจะใหญ่นะครับ ต้นหม่อนเป็นพืช พื้นเมืองของประเทศจีนนะครับ มีดอกสีขาวหม่น จะออกดอก ในช่วงฤดูฝนนะครับ นี่ครับดอกกำลังจะแตกออกมาครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดอกเขาจะมีสีหม่นหรือว่าสีสีเทาครับ ส่วนผล ผลทั้งหม่อนทั้งสองชนิดเขาจะมีผลอ่อนจะมีสีเขียว พอเริ่มแก่ตัวไปเขาก็จะเอ่อผลสุกเขาก็จะออกสีแดงๆแล้วก็สี ม่วงออกดำๆนะครับ อันนี้คือใช้ทานได้นะครับ จะมีรสเปรี้ยวอมหวาน ในใบในผลหม่อนมีวิตามินที่สำคัญต่อร่างกายมากมายเลยนะครับ เรามาดูสรรพคุณทางยาของใบหม่อนนะครับ สรรพคุณทางยา ใช้ใบต้มกับน้ำดื่มเป็นยา ขับประสาท แล้วก็ แก้ไข้แก้ตัวร้อน แก้ร้อนในกระหายน้ำขับเหงื่อ แก้ไอ นะครับ ใบแก่ของเขานี่ครับ ใบแก่เอาไปตากแห้งแล้วก็เอามาหั่นหั่นแล้วก็มวน มวนเหมือนบุหรี่แล้วสูบสูบเหมือนบุหรี่ จะรักษาโรค ริดสีดวงจมูกได้นะครับ ส่วนกิ่งนี่ครับ นี่ครับกิ่งของ ไอ้เจ้าใบหม่อนนี่นะครับ กิ่งนี้ผมจะ ให้ดูกิ่งของหม่อนที่กินกินผลนะครับ ส่วนหม่อนที่เลี้ยงไหมผมจะไปถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กิ่งของ ต้นหม่อนนี่นะครับ จะทำให้หลอดเลือดไหลเวียนได้ดี ผลก็ บำรุงหัวใจนะครับ นอกจากนั้นก็มีมีวิตามินซี วิตามินต่างๆ ที่จะเป็นต่อร่างกายหลายอย่าง ในเมล็ด เป็นยาขับเสมหะนะครับ อันนี้คือต้นเขาหลายปีแล้วเริ่มจะไม่ได้ตัดลงมาครับ เดี๋ยวผมจะโน้มลงมาให้ดู เริ่มจะมีแตก ช่อดอกจะออกจะเริ่มออกผลแล้วนะครับ ครับคลิปนี้ศุภกานต์ สมุนไพรขอจบคลิปคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ